บัวสีม่วงค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะ วันนี้มีในสระ สีม่วง สีชมพู ในสระน้ำในเกษตรผสมผสานเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่น้องพีจะพาไปดู มีสีส้ม สีขาวอยู่ด้วยค่ะทุกคนอู้ยบัว บัวในสระนี้มีสีเหลืองด้วยค่ะ มีสีส้ม สีม่วง สีชมพู สีเหลือง สีขาวค่ะทุกคน สีสีเลยค่ะ ในในสระนี้ที่มีบัวอยู่เดี๋ยว แม่น้องพีจะซูมสีส้มให้ดูด้วยค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะ บัวสีส้ม อ่าอืมสีเหลืองก็งามค่ะทุกคน บัวสีสีในสระเดียวกันเดี๋ยวแม่น้องพีจะพาไปชมบัวสีเหลือง ตอนนี้เป็นบัวสีเหลืองแล้วก็จะปรับ แม่น้องพีก็จะซูมให้เห็นดอกชัดเจนนะคะ สีม่วง โอ้สีส้ม สีส้มค่ะ บัวจริงเลยค่ะทุกคน สีจริงค่ะ สวยมากเลย วันนี้แม่น้องพีได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมเนาะค่ะสระบัว สีชมพูค่ะอู้เมื่อกี้แม่น้องพีถ่ายคลิปแล้วค่ะ บัวขยับเพราะว่าปลาเพิ่นเลี้ยงปลาในสระเนาะค่ะ ปลาเพิ่นมาขยับดอกบัวให้ขยับด้วยค่ะพี่น้อง สีขาวค่ะ ทุกคนจะมีเสียงน้ำนะคะเพิ่นเพิ่นระบบน้ำเพิ่นค่ะเติมเนาะค่ะเนาะ สวยมากเลยค่ะ ในสระเดียวเลยค่ะ ทุกคนมีสี่สีเลยค่ะ บัวสี่สีสวยงามมาก